ใช่เพราะว่าเราเป็นแบบธีมที่สนุกมากคือสนุกตั้งแต่ตอนเราซ้อมแล้วค่ะงานวัดคานิวัลเนาะเราก็นึกถึงแบบเหมือนเวลาหมอลำอ่ะคนแบบว่าไปไปงานหมอลำก็ต้องแบบสนุกสนุกแล้วเราก็อยาก cheer up ให้คนดูสนุก ซึ่งคนดูก็สนุกมากๆ เราดีใจมากเลย
เราก็จะได้เห็นแบบนางเอกช่องสามหลาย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 พระเอกเต้นอะไรอย่างเงี้ยในมุมที่ไม่เห็นเป็นยังไงกันบ้าง
แล้วก็สนุกกันแบบไม่ห่วงสวยเลยอะค่ะ แล้วก็มันแบบว่าบางทีรูปแฟนคลับถ่ายมาก็หน้าแบบ <laughs> เวอร์เวอร์แต่เรารู้สึกว่าเราสนุกนะตอนนั้นเลย
ซ้อมกันหนักขนาดไหนคะมีแบบท่าไหนแบบหนักใจหรือว่าต้อง create อะไรยังไงกันบ้าง
ก็ซ้อมกันแบบหลายวันมากเนาะสามสี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปซ้อมที่ช่องด้วย แล้วก็จริงๆถ้าเมื่อกี้ค่ะพี่อาร์มก็แบบ
ก็เยอะใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่อนข้างเร็วมากใช่ค่ะ
แต่จริงๆเอ่อมีที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่พวกเราสามารถแบบว่าปลดปล่อยได้ขนาดนี้ เป็นที่เดียวที่เราจะร้องเพลงอุ้ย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 คันหูอะไรอย่างนี้ได้ค่ะใช่ค่ะ
ตอนที่ซ้อมแล้วแบบรู้ว่าเพลงมันจะต้องแบบมีอะไรแบบนี้
อ่าหนูว่าพวกเราแบบว่าเต็มที่เราปลดปล่อยเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะทำที่นี่ได้ที่เดียวไหนๆได้โอกาสแล้วก็เอาสุดไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> คะ
พี่ณเดชน์แอบ
ไม่เหมือนที่เตรียมกันเลย
<laughs>
เป็นไงบ้างอะตอนนั้นตอนนั้น เอาจริงๆช็อกช็อกดีสนุกดีค่ะ ชอบ ไม่โดน ไม่โดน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 ไม่โดน ตกใจตกใจ เพราะตอนแรกหนูกะว่าจะแบบปุ๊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 บแต่เขามาใกล้เกินไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบตั้งสติยังไงบ้างคือเห็นแบบเห็นจำนวนไปนิดนึง
ไม่ไม่ก็ตามตามตามเลยไปค่ะ ใช่ สนุกดีทุกคนเต็มที่ค่ะ ทุกคนเต็มที่ ไม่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 ค่ะ เฮ้ไอายคู่คนอื่นไม่มา เขาไม่เห็นกันหรอกเราเต้นกันเขาเต้นกันอยู่ ไม่มีไม่ยังน่าจะมียังไม่มีคนเห็นมั้งคะ
เราเห็นแล้วนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ว่าไงว่าไงเพื่อนๆแบบแอบแอบ
แล้วก็โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> น่ารักดีค่ะน่ารัก
แอบกรี๊ดอยู่ค่ะแอบกดไลค์อยู่
ใช่ น่ารักค่ะ
ตอนนี้ YouTube Matichon TV มีคนติดตามมากกว่าล้านคนแล้วนะคะ เพื่อไม่พลาดกับการติดตามรับชมข่าวสารในวงการบันเทิง และข่าวสีสัน ฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe ด้วยนะคะ